ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวนะคะ การส่งงานของร้านเก็บตะวันบ้านน็อคดาวน์นะคะ วันนี้เราเอาแบบบ้านนะคะ ทรงสเปนนะคะ แบบมีมุกหน้ามาส่งกันที่อำเภอคลองหลวงนะคะ จังหวัดปทุมธานีนะคะ คลองสิบสองค่ะ แบบบ้านหลังนี้นะคะ จะมีหนึ่งห้องนอนใหญ่นะคะ แล้วก็หนึ่งห้องนอนเล็กนะคะ แล้วก็หนึ่งห้องน้ำซุ้มศาลาจะอยู่หน้าบ้านนะคะ ระเบียงซ้ายขวานะคะ แล้วก็จะมีระเบียงหน้านะคะ อันนี้จะเป็นหน้าบ้านนะคะ ค่ะ เรามาดูภายนอกก่อนนะคะ รอบๆ ที่จะเป็นหน้าบ้านนะคะ นี่นะคะ หน้าบ้านนะคะ ซุ้มศาลานะคะ และอันนี้จะเป็นด้านข้างนะคะ นี่นะคะ ด้านข้าง ด้านข้างฝั่งนี้ก็จะมีห้องนอนเล็กนะคะ ติดกับห้องน้ำนะคะ นี่นะคะ ที่เห็นเป็นบานกระทุ้งนะคะ คือเป็นห้องน้ำนะคะ ค่ะ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ ที่นี่จะเป็นด้านหลังของบ้านนะคะ นี่ค่ะ ห้องน้ำนะคะ นี่ค่ะ ถัดห้องถัดจากห้องน้ำนะคะ ก็จะมีระเบียงนะคะ ระเบียงกลางนะคะ ค่ะ ห้องน้ำกับห้องนอนเล็กจะอยู่ติดกันนะคะ นี่นะคะ อยู่อยู่ขั้นตอนของการเก็บสีนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นบานหน้าต่างของห้องนอนใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราค่อยขึ้นไปดูข้างบนนะคะ ดูรอบๆนอกก่อน ค่ะ อันนี้จะเป็นระเบียงนะคะ นี่นะคะ ตัวระเบียง นี่ค่ะ ระเบียง นี่ค่ะ ระเบียงนะคะ อยู่ขั้นตอนของของการเก็บสีค่ะ อยู่ในขั้นตอนของการเก็บสีนะคะ แล้วก็ยึดเสาให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เป็นเหล็กฉากนะคะ ที่เรายึดไว้ให้นะคะ ค่ะ กันโคลงนะคะ นี่นะคะ ระเบียงหน้า ไปหาซุ้มศาลานะคะ ระเบียงหน้าบ้านค่ะ อ่า ขึ้นมาดูข้างบนกันดีกว่าค่ะ ดูรอบนอกแล้วนะคะ มาดูข้างบนกันดีกว่า นี่นะคะ ความสูงของบ้านนะคะ บันไดสามขั้นนะคะ ความสูงก็เก้าสิบเซนนะคะ บันไดสามขั้นนะคะ นี่นะคะ พอเราขึ้นบันไดมาเราก็เจอซุ้มศาลาอยู่ขวามือนะคะ ส่วนตัวซุ้มเนี่ยจะเป็นไม้มะค่านะคะ นี่นะคะ สีของไม้มะค่าค่ะ นี่นะคะทำทาสีพื้นเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ค่ะ เราจะมีโต๊ะกลางซุ้มศาลาให้หนึ่งตัวนะคะ ไว้สำหรับลูกค้ารับประทานอาหารหรือว่าจิบกาแฟตอนเช้าๆนะคะ นี่นะคะ เห็นวิวไหมคะ จะอยู่ใกล้สระน้ำเลยค่ะ ค่ะ ถัดจากซุ้มศาลานะคะ เราก็จะมา เจอประตูเข้าโซนภายในแล้วนะคะ ตัวนี้เราเปิดประตูเข้ามานะคะ ขวามือก็จะเป็นห้องนอนเล็กนะคะ นี่นะคะ ตัวห้องนอนเล็กนะคะ ทาสีเรียบร้อยแล้วค่ะ ตัวห้องนอนเล็กนะคะ พื้นก็จะเป็นไม้เต็งนะคะ จะมีนิดเดียวค่ะ ที่เป็นไม้เต็ง แล้วก็ฝ้าก็จะเป็นฝ้าเรียบๆนะคะ นี่นะคะ ตัวห้องนอนเล็กนะคะค่ะ ถัดจากห้องนอนเล็กนะคะ ติดกับห้องนอนเล็กค่ะ ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ตัวห้องน้ำนี่นะคะ กว้าง กว้างสองเมตรนะคะ ลึกไปสามเมตรนะคะ เราปูแผ่นเชอราบอร์ดนะคะ อย่างหนานะคะ หนายี่สิบมิลนะคะ ลูกค้าสามารถปูกระเบื้องทับไปได้เลยนะคะ และด้านข้างก็ปูฝาเชอราบอร์ดไว้ให้แล้วนะคะ เพื่อที่จะให้ลูกค้าปูกระเบื้องค่ะ ด้านข้าง เพื่อที่จะทำเป็นห้องน้ำนะคะ อันนี้เราไม่รวมสุขภัณฑ์นะคะ เราจะทำห้องน้ำไว้ เท่าเท่าที่เท่าที่เห็นเนี่ยค่ะ แล้วก็มีบานกระทุงให้นะคะ นี่นะคะ เป็นบานกระทุงนะคะ สองบานนะคะ ค่ะ ถัดจากห้องน้ำนะคะ ผ่านระเบียงกลางมานะคะ เราก็เจอประตูนะคะ ไปหาห้องนอนใหญ่ นี่นะคะ ตัวห้องนอนใหญ่นะคะ ตัวห้องนอนใหญ่ก็กว้างสามเมตรนะคะ ลึกไปหกเมตรนะคะ พื้นก็จะเป็นไม้มะค่านะคะ เดี๋ยวซูมมาชัดๆนะคะ นี่นะคะ พื้นมันจะเป็น เป็นไม้มะค่านะคะ ฝ้านะคะ ตัวฝ้าจะเป็นฝ้าหลุมแปดเหลี่ยมนะคะ สองหลุมนะคะ นี่นะคะ หลุมใหญ่กับหลุมเล็กนะคะ นี่ค่ะ อยู่ในขั้นตอนของการเก็บทาสีนะคะ นี่นะคะ พื้นไม้มะค่าของเรานะคะ พื้นส่วนใหญ่ของบ้านหลังนี้นะคะ จะเป็นไม้มะค่าแต่ส่วนใหญ่รองลงมาก็จะเป็นพวกไม้แดงประดู่นะคะ มีไม้เต็ง มีไม้เต็งปนบ้างค่ะ เป็นห้องนอนเล็กนะคะ ที่จะเป็นไม้เต็งนะคะ นี่นะคะ ไม้มะค่านะคะ ค่ะ ถัดจากห้องนอนใหญ่มานะคะ เราก็จะเจอกับระเบียงด้านข้างนะคะ ตัวนี้กำลังรอทำสีอยู่นะคะ ค่ะ นี่ค่ะ พื้นระเบียงนะคะ ก็เช่นเดียวกันค่ะ เช่นเดียวกับตัวห้องนอนนะคะ เป็นไม้มะค่านะคะ นี่นะคะ รอทำสีอยู่ค่ะ นี่นะคะ ตัวนี้จะเป็นชิงช้านะคะ นี่ค่ะ ชิงช้านะคะ ชิงช้าค่ะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นระเบียงหน้านะคะ ชักร่องไว้ให้น้ำไหลผ่าน เพราะว่าอาจจะมีสาดบ้างค่ะ เป็นสไตล์โปร่งๆนี่นะคะ จะเป็นมานั่งหน้าบ้านนะคะ นี่ค่ะ เข้าไปหาระเบียง หาระเบียงเสร็จแล้วก็ถัดไปหาซุ้มนะคะ แบบบ้านหลังนี้ก็จะเป็นสเปนนะคะ ทรงสเปนนะคะ ร่วมสมัยประยุกต์มานะคะ ก็เนื้อที่ก็ประมาณ เจ็ดสิบสอง ตารางเมตรนะคะ กว้าง เก้า เมตรนะคะ ลึกไป แปด เมตรนะคะ ค่ะ ถ้าใครสนใจแบบบ้านทรงสเปนนะคะ มาดู มาดูแบบบ้านตัวอย่างได้ที่นะคะ ร้านเก็บตะวันบ้านน็อคดาวน์นะคะ ก่อนถึงตัวเมืองนครสวรรค์นะคะ หลักกิโลเมตรที่เจ็ดค่ะ จะอยู่ขวามือนะคะ ติดกับปั๊มปตทเขาเขียวค่ะ ขอบคุณนะคะที่อุตส่าห์ดูคลิปจนจบนะคะ ยังไงก็ถ้าดูจบแล้วก็ช่วยกดติดตามหรือกดถูกใจให้ด้วยนะคะ ค่ะ ส่วนราคานะคะ อยากจะถ้าสนใจก็ไลน์มาถามกันนะคะ เพราะว่าราคาจะไม่ตายตัวนะคะ อยู่ที่แปลนพื้นข้างในว่าลูกค้าจะเอาแปลนแบบไหนจะกั้นห้องไหมหรือว่าอยู่ที่ชนิดไม้ที่เราทำอะค่ะ ราคาก็เลยสวิง คือว่าสามารถขึ้นลงได้อยู่ แต่แต่ละแบบแต่ละขนาดแล้วก็แต่ละชนิดไม้อะค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ